ในช่วงสายของวัน ณ อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน ผมเตรียมพร้อมออกเดินทางไปยังชุมชนที่อยู่ในเขตอำเภอเชียงกลาง ด้วยมอเตอร์ไซค์แม่บ้าน จุดหมายของผมในวันนี้ คือชุมชนที่มีชื่อว่าบ้านเกวต เป็นชุมชนที่ผมเคยเดินทางไปมาแล้ว และอยากกลับไปเยือนอีกครั้งในช่วงฤดูฝน
นะครับ ผมเอากะเพราหมูรวมมิตรนี่บ่ต้องเผ็ดเนอะ ครับ ครับ
กะเพรารวมแล้วก็ต่อด้วยกะเพราหมูหนึ่ง
ผมใช้เส้นทางท่าวังผา ถนนหมายเลข หนึ่งศูนย์หนึ่ง มุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอเชียงกลางต่อด้วยถนนหมายเลข หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ระหว่างทางผมเห็นวิวทุ่งนาที่เขียวขจี พร้อมกับต้นข้าวที่เริ่มตั้งท้อง ซึ่งเหลือเวลาอีกไม่นาน ก็จะถึงเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิต ผมมีโอกาสได้แวะวัดนาวง ซึ่งเป็นวัดที่แกะสลักด้วยไม้สัก กราบไหว้ขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลต่อการเดินทางในครั้งนี้ ก่อนจะมุ่งหน้าไปต่อที่อำเภอเชียงกลาง ระหว่างทางผมได้พบเจอกับธรรมชาติที่สบายตา บวกกับอากาศที่เป็นใจ ทำให้การเดินทางในวันนี้ราบรื่นไม่เจอฝนระหว่างการเดินทาง และทำให้ผมมาถึงยังจุดหมาย
ลุงครับ บ้านเกวตไปทางไหน บ้านเกวตบ้านเกวต ไปเห็นเนาะ อ๋อไปเห็นไก่เหรอ ขอบคุณครับ
เส้นทางบางช่วงก่อนถึงหมู่บ้านอาจจะเป็นถนนลูกรังสลับกับถนนคอนกรีต บ้านเกวตเป็นสถานที่ที่ยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักนัก แต่ในกลุ่มของนักท่องเที่ยวสายธรรมชาติ สายลุยอย่างผมก็พลาดไม่ได้ที่จะต้องหาโอกาสแวะมาอีกครั้ง
เกวตะไปทางใดครับ
ไปตรงนู้นครับ
อ๋อไปแหมไก่เหรอ
นะครับ
ไปอีกไก่เหรอ
ครับ
ประมาณเท่าไหร่
ประมาณ สี่เมตรครับ
อ๋อ โอเคครับ
ระหว่างการเดินทางอาจจะลำบากหน่อย แต่ถ้าแลกกับวิวและประสบการณ์ใหม่ๆ ถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียว ผู้คนในชุมชนใจดี ให้ความร่วมมือช่วยเหลืออย่างเต็มที่ จากการที่ได้สอบถามและพูดคุย ในฐานะคนแปลกหน้าอย่างผมก็สัมผัสได้ ถึงความดีใจและใจดีของเด็กๆ มันทำให้ผมนึกถึงสมัยผมยังเป็นเด็ก ผมมีโอกาสได้พูดคุยหยอกล้อเล่นกันตามประสาเด็กๆในฉบับเดียวกับเด็กสองคนนี้ ผมจองที่พักชื่อเกวตะโฮมสเตย์ สำหรับการพักผ่อนในค่ำคืนนี้ ที่นี่นอกจากจะได้มานอนฟังเสียงธรรมชาติ ยังเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่เหมาะสำหรับผู้คนที่ชอบหนีความวุ่นวาย ออกไปหาความสงบ นอนฟังเสียงน้ำตก เสียงนก เสียงป่า ที่เกวตะโฮมสเตย์ เราจะได้นอนดูดาวถ้าหากว่าวันนี้ท้องฟ้าเปิด และอีกข้อหนึ่งที่สำคัญคือ ที่นี่ไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึง ทำให้ผู้คนที่แวะเวียนมาได้อยู่กับธรรมชาติในฉบับที่หาได้ยากในปัจจุบัน ผมมาถึงที่พักเป็นคนแรก อากาศในค่ำคืนนี้น่าจะหนาว ผมเลยรีบไปอาบน้ำเตรียมตัวตั้งแต่หัวค่ำ ห้องอาบน้ำที่นี่เป็นแบบ Open Air อาบน้ำท่ามกลางธรรมชาติ ไม่ว่าจะมองไปทางซ้าย ไม่ว่าจะมองไปทางขวา ก็เห็นวิวที่สวยสดงดงาม และน้ำที่เราใช้ก็เป็นน้ำตกที่มาจากบนภูเขา ธรรมชาติเป็นสิ่งที่สวยงามที่โลกใบนี้ได้สร้างสรรค์ขึ้นมา ในรูปแบบของทุ่งหญ้า ป่าไม้ ลำธาร สายน้ำ และก็ภูเขา และอีกหลายๆอย่างมากมาย เมื่อสิ่งเหล่านี้ถูกผสมผสานรวมกัน มันจึงทำให้เกิดความงดงามที่ไม่สามารถหาสิ่งใดมาทดแทนได้ เมื่อผมได้อาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็ได้เข้ามาทักทายพูดคุยกับน้องแสง ที่เป็นเจ้าของที่พักเกวตะโฮมสเตย์ ซึ่งจากการที่ได้พูดคุยทำให้ผมได้รู้ว่าวันนี้ จะมีนักท่องเที่ยวสองคนเป็นผู้หญิงซึ่งเดินทางมาจากจังหวัดเชียงใหม่ เข้ามาพักยังเกวตะโฮมสเตย์ในวันนี้ด้วย เมื่อทั้งสองมาถึงยังที่พักก็ได้เวลาทานอาหารเย็นพร้อมกัน ซึ่งทางที่พักได้จัดเตรียมไว้ให้สำหรับนักท่องเที่ยวที่จองเข้ามาพักที่นี่ต้องบอกเลยว่าอาหารเย็นที่นี่เป็นเมนูที่นำวัตถุดิบจากชุมชน เป็นการสนับสนุนชุมชนให้เกิดรายได้จากการท่องเที่ยวไปด้วย
นี่เป็นน้ำพริกมะแขวนนะครับ แล้วก็ผักผักกูด ก็ตอนนี้ก็ต้มปลาก็
ผัก
ธรรมดาธรรมดาก็กินได้
มี
ผักกูดบนเขาก็มีเหรอคะพี่
มีน้ำพริกมะแขว่น
อืม อืม
มีต้มปลา
อันนี้ไอไข่เจียว
ไข่เจียว
ไข่เจียวใบเมี่ยงอืม
ใบเมี่ยงใบเมี่ยง
อ๋ออันนี้ก็คือใบเมี่ยง
ไม่หลับแน่นอนคืนนี้กินใบเมี่ยง
อ่าใช่ใช่ <laughs> เนี่ยคนน่านน่าจะรู้ดี ก็มันก็จะมีคาเฟอีนเล็กน้อย ก็เหมือนคล้ายๆกาแฟ เอาได้เลยนะครับไม่ต้องเกรงใจผม เพราะผมก็หิวละ
ตอนแรกมาถึงน่านนี่แวะที่ไหนกันครับ
นอนปัวค่ะนอนข้างล่างเพราะว่าเมื่อคืนก็มาถึงดึกหนึ่งหนึ่ง
มาถึงก็นอนเลยนอนในปัว
อืม
ทุ่ม
ทุ่มกว่ารถมันขับช้าเจ็ดชั่วโมงอะมาจากเชียงใหม่มาเนี่ย
งงมาก
อ๋อนั่งรถนี่รถ
นั่งรถอะไรมา
กรี
โดยสารนะ
รถ
นบัส
รถกินบัสอ๋อ
อืม
นานสุด
ผมไปกรุงเทพอะ
โอ้โหเดี๋ยวถ่ายรูปไปด้วยนะกรุ๊ปนี้จริงครับสุดจริงครับกรุ๊ปนี้โอ้โหหมดหม้อเลย
อืม หมดเลย หมดเลย
ๆมะแขวนนี่คืออะไรอะคะ
น้ำแขวน
มะแขวน
อ่าเหมือนที่เขาผสมในหม่าล่าครับ
อ๋อ
อืม
มันเนี่ย
เป็น
เผ็ดเผ็ดนั่นเหรอ
มันจะชาชา
เป็น เครื่องเทศ
อืม
เป็นเครื่องเทศของภาคเหนือเลยก็ว่าได้ ก็จังหวัดน่านก็เป็นแหล่งปลูกที่ดีที่หนึ่ง ก็ส่วนมากก็จะเป็นโซนบนดอยที่ปลูก อ่า แต่ก็ส่วนมากถ้าเป็นที่หาซื้อได้ง่าย ๆ ก็คือพื้นพื้นราบ หรือตัวตัวอำเภอปัวอะไรอย่างเงี้ย เชียงกลางอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพื้นบนดอยก็จะเป็นอ่าแหล่งปลูก
อืม
แหล่งปลูกของเราเป็นแหล่งปลูก เพราะว่าบางครั้งพื้นที่ราบก็ปลูกไม่ค่อยได้
กินอะไรเลย
นี่ไงมีดอกเมี่ยงพี่เขาตากรออยู่
โอ้
แมวเวียง
งบ้างอะ
ก็ ตามันเกลือ
มันมันไปโดนอะไรมาเหรอ
เจี๊ยบฉีดยาฆ่าหญ้าฉีดยาฆ่าหญ้าแล้วน้องมัน มันไปกินหญ้าแล้วน้ำลายฟูมปาก ไม่ตลก
มันไม่มีข้าวกินเหรอ
แมวมันก็กินหญ้าอยู่แล้วมันเคี้ยวหญ้า
ไม่เอาอะไรเคี้ยวยาก มันไม่อร่อยอ่ะข้าวไม่อร่อยอ่ะ
การตื่นเช้ามาพร้อมกับการเดินทางครั้งใหม่ ทุกครั้งที่ออกเดินทางไป ในที่ที่ไม่เคยไป มักจะมีอะไรน่าตื่นเต้นอยู่เสมอ และเราจะพบกับความสวยงามที่ซ่อนอยู่ เหมือนอย่างผมในเช้าของวันนี้
ทำไมถึงตั้งชื่อเกวตะโฮมสเตย์ เกวตะมันแปลว่าอะไรอะ
อ่าเกวตะ เกวตะยาวมาจากคำว่าเกวตครับ อ่าเกวต ที่เป็นชื่อหมู่บ้านของเราอยู่แล้วแต่
อ๋อ
เพียงแค่ว่าหมู่บ้านเกวตเนี่ยมันเป็นคำที่ค่อนข้างอ่าอ่านยากสะกดยากบางคนอ่านว่าเกวบางคนอ่านว่าเกวต บางคนอ่านว่ากเวตก็แล้วแต่ใครจะอ่านแบบไหนแต่ว่าผมก็เลยหยิบยกคำชื่อของหมู่บ้านเนี่ย ก็มาแต่งเติมเล็กน้อย
อ๋อ
ให้มันอ่าเข้ากับอ่า คนง่ายขึ้น อ่าก็เป็นคำว่าเกวตะ
อ๋อ
ก็คือชื่อหมู่บ้านของเรานั่นเอง
อ๋อ ตอนแรกนึกว่ามันแปลว่าอะไรหรือเปล่า
อ่าชื่อเกวตะไม่มีความหมายครับแต่จริงๆที่เนี่ยบางคนบอกว่ามันคล้ายคลึงเอ๊ะทำไมเหมือนเหมือนญี่ปุ่นนู่นนี่นั่น
ใช่ใช่ใช่กำลังจะถาม
แต่ว่าที่เนี่ยเราเคยมีคนญี่ปุ่นมาช่วยเหลือตั้งแต่อ่ายุคเมื่อ อ่าเจ็ดแปดปีที่แล้วผมยังเด็กอยู่ ในสมัยนั้นก็มีชาวญี่ปุ่นเข้ามาช่วยเหลือที่นี่
อืม
เขาก็มาสร้างโอกาสให้ อ่า เด็กๆในชุมชนแล้วก็ชาวบ้านที่นี่ก็มาสร้างอาคารเรียนมาสร้างอะไรให้
อืม
ก็ถือว่าอ่าคลึงคล้ายกับตัวนี้อีกอย่างหนึ่ง ก็เราได้รับโอกาสจากนั้นผมก็ได้รับโอกาสจากอ่าคนญี่ปุ่น อ่าตอนนี้
เป็นมูลนิธิอะไรครับ
อ่ามูลนิธิเขาน่าจะไม่ได้ตั้งชื่อเพราะเขามาจากอ่าคนที่อยู่ในน่าน
อืม
อ่าแล้วเขาก็เดินสายบนดอย
อืม
หา หาพื้นที่ที่ลำบาก
อืม
ก็เราได้รับโอกาส จากที่นั่น ก็ หลังจากที่เราได้รับการช่วยเหลือที่นั่นก็ อ่าหลายปีหลังจากนั้นก็ได้เกิดสึนามิที่ญี่ปุ่น
อื
ก็ทำให้เราได้ขาดการติดต่อกัน
ติดต่อไปเลย
อ่าหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้ติดต่อกันเพราะว่าทางนู้นก็น่าจะมีปัญหาถามว่ามันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่สำหรับคนที่นี่ครับเพราะว่า เด็กๆรุ่นอ่ารุ่นเล็กกว่าผมปีสองปีอย่างเงี้ยก็จะจะรู้จัก อ่าชาวญี่ปุ่นทั้งหมด
อืม
แล้วก็รุ่นพี่แต่เด็กๆอ่าเด็กๆรุ่นใหม่ที่ที่นี่ก็ตอนนี้เราก็ยังอ่าได้อาคารที่ญี่ปุ่นสร้างไว้ให้ก็เป็นโอกาสให้เด็กๆได้อ่าศึกษา
อืม ศึกษา
ครับผม
โอ้ดีอะโอกาสเป็นโอกาสที่ดีมากๆบวกกับวิวบรรยากาศต่างๆรอบๆนี่สุดยอดที่นี่
ใช่ครับ
สวยเลย
เพราะโอ้ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้โอกาสที่ญี่ปุ่นตอนนั้นก็ โรงเรียนของเราก็เป็น อ่าไม้อะ ก็น่าจะผุพังเราก็น่าจะโรงเรียนอาจจะยุบหรือว่าอะไรก็ได้แต่พอเขาเหมือนเราเขามาต่อยอด
อ่า
อ่าชีวิตเกี่ยวกับการศึกษาให้อ่าคนมาดอยเหมือนรุ่นผมอย่างเงี้ยก็รุ่น เริ่มก่อสร้างเลย อ่าตอนนั้นผมอยู่ประมาณปสองปสามก็ช่วยเขาเป็นเด็กหาบนู่นหาบนี่ให้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมช่วยในเรื่องของการศึกษาสิ่งแวดล้อมด้วยปลูกฝัง จิตสำนึกที่ดีให้กับ คนในชุมชน
ใช่ครับเป็น เป็นการสร้างโอกาสครับ
อ่า
ถ้าตอนนั้น สมมติว่าเราไม่มีโรงเรียนหรือว่าโรงเรียนเรายุบไปผมอาจจะไม่ได้อ่ามายืนอยู่ตรงนี้มาทำแบบนี้เพราะว่าอีกหนึ่งอย่างการศึกษาก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เราสามารถเรียนรู้และก็พัฒนาตัวเองต่อไปได้
อืม อืม เขาได้สอนภาษาญี่ปุ่นไหม
อ่าสอนไหมตอนนั้น อ่า อาจจะสอนเล็กน้อยครับแต่เพราะว่าเขาเป็นเหมือนอ่า กลุ่มกลุ่มที่ อ่ามาช่วยเหลืออย่างนี้เขาไม่ได้มาตั้งค่ายหรือมาทำอะไรอย่างนี้ก็แต่เขาก็ติดต่อมาก็จะเป็นแต่ละคนก็จะมีพ่อแม่อุปถัมภ์อะไรอย่างนี้แต่บางคนก็บอกว่าเกวตะมันคล้ายๆคำของญี่ปุ่นก็เลยหยิบตัวนี้มาเล่านำเสนอให้ฟังว่าอ๋อเนี่ยจริงๆที่นี่เรามีคนญี่ปุ่นเคยมาอยู่แล้ว
อ่า อ่า เผื่อเขา อ่า
อ่า
ก็ให้ชื่อมันทำนองออกญี่ปุ่นเกียวตะ
ใช่ครับ บางคนว่าเอ๊ะคำนี้มันไม่คุ้นหูมันอะไรอะไรตะตะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า หลายๆคนคงคิดว่าครั้งแรกที่มานี่เฮ้ยมันชื่อคล้ายๆญี่ปุ่นเลย
ใช่ครับ
ญี่ปุ่นมา ทำโฮมสเตย์ข้างบนนี้หรือเปล่า
<laughs> ใช่ก็มีมาบางคนตอนนั้นมีอ่าผู้ใหญ่ทางอ่าตำบลนี้กำนันมา ที่ไหนเกวตะอะไรตะอ๋อที่ไหนมันเกวตอะไรอย่างเงี้ยครับบางคนก็งงไงว่าเกวตะอะไรที่ไหนไม่รู้จักอันเนี้ยพอเขาว่า อ๋อมันเกวตอ๋อ อะไรอย่างเงี้ยก็บางคนก็จะรู้จาก มาจากคำว่า เกวตนั่นเองอะไรอย่างเงี้ยครับชื่อหมู่บ้านนั่นเอง
อ๋อคือด้วยที่มันอ่านยากบางคนอ่านผิดอ่านถูก
ใช่ครับเอกภาษาไทยก็มีนะเอกภาษาไทยผมว่าพี่ตอนนั้นปีที่แล้วเราเดินเข้าในชุมชนได้ก็พี่ครับอ่าใครทายชื่อหมู่บ้านถูกเดี๋ยวผมให้พักฟรี
อ่า
แต่ละคนเอาเลยครับบางคนก็บ้านเกวตะบางคนก็บ้านเกวอย่างเงี้ย
เออ
เกวตกเวทอะไรอย่างเงี้ยอ๋อเป็นคำที่นี่สามสี่คำนี้เป็นคำที่คุ้นหูอยู่ละ
เกวตะปันเกวเกวต
อ่าใช่เพราะมันสระเอกอไก่วแหวนเต่าเนี่ยบางคนอ่านง่ายๆเลยเกวต
อ๋อ อ่านได้หลายประโยค อ่า
อย่างเงี้ยบางคนก็เกวอ๋อควบกล้ำนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอ่า
เร็ว
ค่อนข้างตรงนี้ค่อนข้างรู้จักน้อย ถ้าเราใช้คำว่าเกวตะก็ขนาดคำว่าเกวต คำนี้ยังไม่มีคนรู้จักเลย
อืม
ไปถามได้เลยเนี่ยแค่คนในอำเภอเดียวกันบางคนว่าบ้านเกวต ยังไม่รู้จักเลยแต่ยิ่งคำว่าเกวตะมันมันมีเหรออะไรอย่างเงี้ยครับ จะทำให้คน สงสัย อ่ามีอะไร ไม่มีเหรอที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยข้อสงสัยสำหรับคนที่ไม่รู้
จากบทสนทนาในเช้าของวันนี้ก็ทำให้ผมได้รู้ว่าคำว่าเกวตะมีที่มาที่ไปเป็นยังไง ในเช้าของวันนี้เราก็ได้กินข้าวและก็ดริฟกาแฟกันไปที่เรียบร้อย ก็ได้เวลาออกเดินทางไปต่อ น้องแสงยังได้แนะนำอีกว่า นักท่องเที่ยวคนไหนถ้าว่าได้มาเยือนที่บ้านเกวตแล้ว
มามานี่ถ้ามีร้านอะไรไปหา
ต้องไม่พลาดอีกสองสถานที่ที่ต้องไปนั่นก็คือจุดชมวิวแม่น้ำกร
อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเป็นแม่น้ำที่มีความใส
แต่ว่า
ไหลตลอดทั้งปี
ว่า
และน้ำตกห้วยตะวันซึ่งเป็นน้ำตกที่สามารถลงไปแช่ไปเล่นน้ำได้ตลอดทั้งปีเหมือนกันเมื่อผมได้ฟังคำแนะนำจากคนในพื้นที่แล้ว
ปลาน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็ ป้าย
ทำให้ผมอยากไปสัมผัสความเป็นธรรมชาติของที่นี่
จากเยาวชนอ่ะ เพราะว่าคนแก่สามารถมองเห็นได้สนใจ ก็จะเป็นเยาวชนที่ยังรู้จัก ความสำคัญของเรื่อง การอนุรักษ์ป่าไว้ เพราะว่าลูกหลาน ท่านทำ นำเป็นทั้งทำลง กำลังหันหน้าไปแบบกลับมา แล้วจบนี้น่าจะจำละ แล้วจบนี้น่าจะจำ ระวังหน่อยนะตรงนี้เป็นน้ำ เดี๋ยวก้อนหินเอา
หากคุณหวังว่าจะได้สัมผัสประสบการณ์ การพักผ่อนที่เปิดโอกาสให้ได้ดื่มด่ำธรรมชาติ จุดหมายปลายทางเหล่านี้ก็เหมาะสมอย่างยิ่ง สิ่งที่จะช่วยให้คุณพบกับสิ่งที่คุณรักอย่างแท้จริง ธรรมชาติ สถานที่สวยงาม ที่มีอยู่ทั่วโลก
ตกหลุมเหรอ
จุดหมายปลายทางที่ดีที่สุดสำหรับผู้รักธรรมชาติ เที่ยวไทย ไม่ไป ก็อยู่บ้าน
บ๊ายบายแสง เบรกไม่ต้องใช้